สวัสดีครับ อยู่กับเราเช่นเคยครับ วันนี้ โนวา โนวา อาร์ เอส นะครับ เป็นตัวโช้คคู่ โช้คคู่ถือว่าหายากมากนะครับ ส่วนมากก็เจอซูเปอร์ที่เป็นโช้คเดี่ยวเนาะ แต่ผมว่ารุ่นนี้สวยมากนะครับ เอาไปใส่แม็ก แม็กเอ็นไกนะครับ สามก้าน ตัวนี้เป็นหลังดัม ครับ หลังดัมใส่แม็กเต็มๆหน่อยนะครับ เครื่องพอใช้ได้นะครับ ไม่น่าเกลียด ชุดสีเดิมดีนะครับ แห้ง ตรงรุ่นเลยนะครับ โช้ค แต่ทรงนี้ก็ก็สวยนะครับ นี่สเตอร์ เขาเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ ไม่เชื่อมเนาะ ก็มีสีสนิมบ้าง ไปเก็บงานเอานะครับ โดยรวมถือว่าสวยนะ ชุดสีก็มีแตกบ้างนะครับ ตัวนี้ไปใส่หรือไปหาเบาะเดิมใส่นะครับ แล้วก็ใส่ กันลายนะ จะดู หนาขึ้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ สวยนะ ผมว่าเดิมดี ภาพหายากนะครับ แบบนี้ ไฟเลี้ยวติดด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ เล่มโอนนะครับ เครื่องพอใช้ได้นะครับ เขาเปลี่ยนลูกแหวนมา